ตกลงรถขนควายหรือรถขนลิงวะ โอ้ย โอ้ ขออภัยครับผม มันลื่น โอ้ พื้นสแตนเลสครับผม ตีลังกาประกับหมูเลยอ่ะ โอ้ ยับ อันนี้ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูช่างเอี๋ยวลองแตรให้ลูกค้าครับ เป็นการเทสเสียงแตร ไล่ระบบ ไล่เสียง เขาก็จะมาลองแตรอยู่แถวๆ เนี้ยครับ ประมาณนี้ ถ่ายอยู่นะ ตัวนี้ใส่แตรสองปากนะครับ เตือนลบครับ ดังดีมากครับ รถล่องครับเนี่ย มา อุ้ย ขี้หูแทบกระเด็นครับผม อันนี้รถนี้เป็นวิ่งเหนือใต้ครับ วิ่งผลไม้จากใต้ไปเหนือ จากเหนือไปใต้ มา กระเตือดบครับผม มานอนรอติดตั้งแตรตั้งแต่เมื่อวานครับนี่ โอ้ สุดยอดครับ ทะเบียนเพชรบูรณ์นะครับ สวยงามครับคันนี้ สวยๆ เรียบๆ ตำรวจบ่จับ <laughs> โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ อยู่ข้างหน้าไม่ได้เลย <laughs> ขี้หูแทบกระเด็น โอ้ยังยับ
เทยัง
เพราะว่าแต่นี้ test มาแล้ว test มาแล้ว
test มาแล้ว
ครับ พอตั้งเสร็จเราก็ต้องมา
นี่อยากมาลองฟังนะแบบเสียงเต็มๆมันดูว่ามันออกแบบไหน
test อีกรอบ ที่หูกระจาย
เป็นยังไง
สุดยอดครับประทับใจมาก สมเลยที่มารอ วันสองวัน <laughs> มารอ
2 วันรอ2 วัน
มารอ2 วันครับเพื่อที่จะมาติด
เมื่อวานมาเช่ารีสอร์ทนอน ที่บ้านกวด
ช่างเอียวมัวแต่ไปดูตูดฝรั่งอยู่ระยองครับผม ลูกค้ามาก้อยกนุยซองรอ2 วัน ลูกค้ามารอ2 วันครับ ช่างเอียวไปดูตูดฝรั่งเซ้ยว่ะ โอ้ ขี้หูแทบกระเด็น แสบแสบ <laughs> แสบหูเลย
เป็นยังไง เป็นยังไงครับ
ถูกใจมาก
ใจมาก
ครับผม
ลูกค้าพึงพอใจครับ
ช่างเอี่ยวจัดให้
นี่ลูกค้ามาจาก
ช่างเอียวจัดให้ครับ
สารคามครับ
สารคามนะครับ
มารอตั้งแต่เมื่อวานนี้มันมาเปิดรีสอร์ทนอนเลย
ขอบคุณมากมายครับ ที่ไว้วางใจในทีมงานช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับ นี่ก็
พี่ไม่ได้วิ่งงานบ่
ขอบคุณมากนี่ก็จะไปต่อ
ไปต่อเลยครับขึ้นเชียงราย
อ๋อนี่เสร็จนี่ก็ไปนู่นเลยไปเชียงราย
ครับขึ้นเชียงรายครับ
แล้ววิ่งเมื่อกี้เป็นยังไง
ก็โอเคครับดีกว่าเดิมครับ ช่างเอี่ยวจัดให้
อ๋อ map มาแล้ว map ให้ช่างเอียว map ด้วยเมื่อกี้
ครับครับครับใช่ครับ
วิ่งดีกว่าเดิมไหมพี่
ครับวิ่งดีกว่าเดิมครับติดเท้ากว่าเดิมครับ
ติดเลย
ครับผมปื๊ด
ปืดปืด
ครับขึ้นกว่าเดิม
ดึงขึ้นได้เลย
ใช่ครับใช่วิ่งดีกว่าเดิม
นี่
มวลบางๆกำลังสวยๆครับผมสวยๆกำลังสวย
ชุยๆนี่ครับ เดี๋ยว
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
เอาไปลองใช้งานดูก่อน
ครับผมครับ
เดี๋ยวสเต็ปชุดใหญ่เดี๋ยวจัดให้
ครับผมครับ
รอจะพี่เขาจะย้ายกล่องของรุ่นนี้
ครับผมขึ้นด้านบน
ขึ้นด้านบนนี่แหละคือข้อเสียของตัวนี้
ครับ ครับ
ถ้าเป็นฮีโน่มันอยู่ข้างบนเลยบางคัน
เอาตัวนี้มันอยู่ข้างล่างเป็นไรอะพี่
อยู่ด้านล่างทีนี้มันกล่อง ECU มันอยู่ด้านล่าง
เอาแล้วอยู่ข้างล่างเป็นไรอ่ะกลัวน้ำท่วมเหรอ
จะโดนน้ำครับถ้านานไป
มัน น้ำเปียก
อ๋อ
จะมาย้ายขึ้นอยู่ครับเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวช่างเอี่ยวจัดให้เหมือนเดิมครับ
น้ำเปียก จะย้ายขึ้น เดี๋ยวยังไงแล้วก็รอชมติดตามตอนต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมช่างเอี่ยวมากครับ
จะมาย้ายกล่องเลยครับ ลูกค้าพอใจมาก สุดจัดเลยพี่น้อง ไปเรากลับบ้าน
ไป นี่ก็ต่อ อะไรแห้ว
สวยงามครับ สวยๆแบบเรียบๆ
มันเป็นกรอบเก่าแต่ว่าข้างในเป็น LED เป็นแบบ
อ๋อ
โอ้ใส่นั่นวะ
ไม่มีหมดเจาะ มันไม่เห็นอ่ะ ไม่มีบ่เจาะ
เออว่ะเต่าเอาเถอะ
มันเป็นธรรมดาฝาครอบแบบนี้จะเป็นหลอดหัวเทียนนะ
โอเทียนธรรมดา
อันนี้ข้างในเป็น LED ครับแต่เป็นกรอบตัวธรรมดา
ลองเปิดไฟหลีดูดิ เปิดไฟหลีเปิดไฟหลี
ไฟรีไฟรี
เพ่
ไม่ได้ยิน
เปิดไฟหลีเปิดไฟหลีดูดิ
ไม่ดีธรรมดา
อ้าวไฟหลีก็เป็น
ไฟหลีเป็นธรรมดา เปิดไฟใต้ท้องดูดิ
ไฟหลีเป็นหลอด แต่ไฟเลี้ยวเป็น LED ว่ะ
เปิดไฟแต่งดู
อู้ไฟสีม่วงด้วย
ม่วงด้วย
สีรถอ่ะ
ไฟสีเดียวกันกับรถเลย ไปขึ้นรถ
งงไหม
งอยรถคนควาย เฮ้ยกันใจแล้วรถสั้น ไปเลยคุณอา
เนี่ยใครไป
เลย
มาเลยลูกพี่
เลยเรามา ฟังเสียงแตรครับ <laughs> โอ้ยจ้า
เฮ้ยแต่เลนโคตรลื่นอ่ะ
โอ้ยใส่ยาเกียบ
ถ่ายรถบนดินอ่ะ
ถ้ารถดำรถ
เออ
โอ้
ซื้อไปยิงเอา ก็ดูอ่ะนี่
แกผ่อนที่นึงนี่กับมุกเลยเหรอ
เอ็งดูข้างๆว่ะซื้อไปยิงเอาดิ เอ็งลองซื้อมายิงใส่ว่ะ
โอ้
ไม่ต้อง
แบบ
นี่ใส่ประมาณเนี้ย
รูปมาเนี่ย หน่อย
โอ้เจาะเลยไหมเจาะโปงดอเลย
เนี่ย ถ้าใส่ดินมันนี่เงามันนี่ มันเจอดินทรายอ่ะ
นั่นแหละ
ที่หาย
เทนี่ไม่ต้องแท้ เนี่ยถ้าใครจะทำรถกระบะเอ้ยรถ น้ำอ่ะ
ทำพื้นเลสก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่เอาแต่พื้น
นั่นแหละเอาพื้นหนาหน่อยเนาะ
ต้นอ่ะ 4 มิล
4 มิลนะเจ๋วเลย แต่ถ้าวิ่งขี้ตมมันก็คงจะติดเหมือนเดิมแหละ
ที่ตรงไม่ติด
ใช่ไหม
ติดที่ตรง มันไหล
ไม่รู้ว่าไม่เคยมีใครลองปูพื้นหกล้อดู ไม่เคยมีใครลองปูพื้นรถนะ
เพราะว่าพี่เคยเห็นรถพ่วงอ่ะเขาใส่กันอ่ะ เขาเททรายเทอะไรมันลื่นปื๊ดเลยเนี่ย
เออ โอ้ช่างเอี๋ยวนำดะหลับกับหมู
นี่ปั๊บนี่ปากตึ๊ดได้เย็นเอานี่เลยเองลองเดินปั๊บเองเลย
โอ้เกือบเจาะครับเมื่อกี้เกือบเจาะ จอดเรียบร้อย ฮอตบานฮอตเฮือนพี่น้อง
ทำไมเวียนหัว
โอ้
เอ๊ะ
ไอ้ที่เหยียบก็ไม่มีด้วยนะ เออ
มันพออยู่ใช่ไหมต้องตั้งต้อง
โอ้ท้ายสวยครับ โอ้ แรงจัดพี่น้องเอ้ย ไปเทสแตรมาครับลูกค้าบอกชอบใจเลย ฮะ
ยัดสปอตไลท์ข้างในนะ
ไหน
ยัดสปอร์ตไลท์ใส่ครับ
เนี่ยสปอตไลท์ของพี่อ่ะ
อ๋อแกใส่ไฟท้ายนะ
เออ
ข้างใน
อ๋อ
ไฟเลี้ยวอ่ะ
ตอนกลางคืนโอ้โห ยิ่งกว่าไฟเลนนะครับ
พอแต่ว่าทำไมมันเป็น LED อย่างนี้
แกยัดใส่
ยัดใส่ครับ ให้ช่างเขาพวกร้านไฟอยู่เพชรบุรีร้านประดับยัดใส่เลย
งานใช่ไหมนี่
อ๋อ แต่มันก็สว่างดีเลยล่ะ
เออ
โอ้ตอนกลางคืนนี่โอ้
แสบตาเลยเนาะ
แสบเลยครับ
เนี่ยอย่างนี้เหมือนเดิมๆเลยนะ
ครับ
เหมือนรถไม่ได้แต่งอ่ะ
เม็ดนี่ ตอนกลางวันนี่สว่างตอนกลางคืนนี่สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ยิ่งกว่าไฟเลนเลยอ่ะ
เป็นไฟสีขาว
ครับมันรูปวับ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 เลยอ่ะ
<laughs> เจ๋วเลย เดี๋ยวพี่เขาก็จะไปทำงานต่อเลยครับไปวิ่งงานเลย
นี่กี่ลูกเจ้า
เขาไว้เปิดท้ายไง
อ๋อบอกไอ้
ท้ายมามันก็จะได้วางอยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
หลักหวงเนาะมึงแล้วเนาะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ